สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เรามากันที่เขาไม้แก้วเนาะที่ KAZECampCoffee นะครับ ในงาน DRUNKER Runner Trail Zero Edition นะครับ เนาะงานครอบครัว ของกลุ่มบรรดา DR ทั้งหลายนะครับ เนาะก็วันนี้มีการจัดระยะสั้นๆนะ10 โล นะครับ ก็จะปล่อยตัวกันประมาณ7 โมงนะตอนนี้6 โมงแล้ว ท้องฟ้ายังมืดครึ้มนะฮะมันก็ เดิมปล่อย6 โมง นะครับแต่ด้วยแสงไฟที่มันมืดนะครับก็เลยมีการเลื่อนไปที่7 โมง นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เพื่อนๆทั้งหลายนักกีฬาเนาะ ก็กำลังทยอยกันมานะครับเนาะยินดีเวล
เลยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ดีใจมากครับตื้นตันนะครับขอบคุณนะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ก๊อฟด้วยทีมงานแอดมินนะครับแอดมินของเราพี่ก๊อฟจะมาร่วมกดแตรปล่อยตัวนะเราดีที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับถ้าสังเกตว่านักวิ่งที่เข้ามาจะเห็นว่าในส่วนของทีมงานที่จัดเตรียมตั้งแต่ประตูนะฮะจนถึงวินาทีนี้เราพร้อมและตั้งใจอย่างสูงสุดจริงๆนะครับเพราะว่างานนี้ เรามี แขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะเข้ามาร่วมในการปล่อยตัวนักวิ่งในครั้งนี้เพราะว่าวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับ คุณบัญชาอุดมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วท่านได้ให้เกียรติสูงสุดมา เปิดกดแตรวิ่งให้กับนักวิ่งทุกท่านในวันนี้นะครับ ขอเชิญพี่ก๊อฟด้วยนะครับขอเชิญพี่ก๊อฟด้วยทีมงานดีเอาเชิญด้านบนเลยนะครับที่ 3 2 1ขอให้ท่านมีความสุขตลอดเส้นทางในงานวิ่งในครั้ง
ครับ อยู่ในงาน DRKN Runner Trail Zero Edition นะครับ วันนี้ผ่านมาแล้ว 2 กิโลครึ่ง นะ เส้นทางผ่าน แคมป์คาเซ่ นะครับเราก็มาทาง สวนปาล์มเนาะนี่กำลังเข้า เขา เลี้ยวติดนิดนึงนะครับคนเยอะ กิโลที่ 3.5 นะครับ ออกมาจาก เขาลูกแรก นะ ออกมาจาก เขาที่ ลูกแรกเนาะ ตอนนี้กำลังจะขึ้น เข้าสู่กิโลที่ 4 นะครับ ได้สูดอากาศนิดนึง นะ ก็มีพื้นที่มากขึ้นแหละในช่วงแรกเนี่ย พื้นที่ เป็น single track เนาะ แต่ค่อนข้างลำบาก แต่ก็จะมีร่อง รถยนต์มอเตอร์ไซค์เนาะ ที่อันตราย ตอนนี้ออกมานอกแล้ววิ่งง่ายละ ให้น้ำกิโลที่ 4 นะครับ นะก็ไม่รีบร้อนเลยเนาะ มีสตรอเบอรี่ด้วย
ครับสตรอเบอรี่หวานๆครับ จะล้างไม่ล้างแล้วแต่พวกพี่เลยครับ
สวนปาล์มนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่ สวนยาง สวนยูคาลิปตัส สวนยูคาลิปตัส นะในกิโลที่ 4.3 นะครับ ก็สนุกเนาะอากาศวันนี้ชื้นนิดนึงร้อนนิดนึง นะครับก็ อยู่เรื่อยๆเนาะติดสตรอเบอรี่เมื่อกี้เนาะ ก็เลย ไม่ออกกันมากันนะครับ จุดให้น้ำกิโลที่ 4 เนาะ มีสตรอเบอรี่ประมาณ3ตะกร้า สนุกสนุกดี นี่ครับ กินสตรอเบอรี่อิ่มเลยอ่ะนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น สวนหน้ากว้างนะครับ แต่เนื่องจากพื้นเป็นทรายนะ ค่อนข้างวิ่งยากสำหรับ มันจะดูดแรงนะ ครับ สนุกดีฮะมันเหมือน ปกติบท speed trail นะสั้น พวกความวิ่งในความเร็วก็วิ่งได้สบาย CP กันแล้วนะฮะกิโลที่ไม่ที่ 5มาถูก checkpoint แล้วนะครับ
เดือดไปเดิมแล้วตอนนี้
นะ
เหมือนเดิมแล้ว ครับเป็นไฟด้วยครับสู้ๆสู้ครับครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วครับสู้ๆครับกลับไปเมียจะว่าป่ะเนี่ยมียา
ขอบคุณครับพี่
<laughs>
สิงหนึ่งปองครับ กินให้อิ่มพี่ เพราะว่าขึ้นจากตรงนี้ไปอีกครึ่งทางนะครับดอยล้วนครับ
2.5 โลนะครับ
ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
อีก2.5 โลถึงจะได้กินน้ำอีกจุดนึง
ตอนนี้สู่ กิโลเมตรที่7นะครับ ก็มีเนินนิดๆหน่อยๆบนเขาเนาะ แต่ก็ไม่ได้สูงชันอะไรนะ บางทีเร่งไปหน่อยก็จะเหนื่อยๆนิดนึง นะครับ วันนี้ แป๊บเดียวนะวิ่งง่ายๆ หรือเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าแล้วกันนะ10 กิโลเบาๆในงาน DRKN Runner Trail Zero Edition นะ ปกติแล้วจะมีแต่ ถนนเนาะตาม แต่ละจังหวัดนะอีสานเหนือใต้ นะ กิโลแล้วนะครับ ข้างหลังก็ มีเดินกันประปราย นะเพราะว่า ส่วนใหญ่จะติดที่สตรอเบอรี่ เก็บแตงโมกิโลเมตรที่5นะ กิโลเมตรที่5จะมี เกลือแร่เป๊ปซี่ แตงโมน้ำเปล่า ก็ อิ่มหนำสำราญเนาะ งานจัดได้ดีเลย จะดำเนินกันสุด ออกเนินสุดท้ายเนาะ เป็นยังไงบ้าง เดิน ขึ้นไปเรื่อยๆเนินสุดท้าย ไปเลยครับพี่ไปเลย โอเคครับ
100 เมตรสุดท้ายก็หมดเนินแล้วก็ลงอย่างเดียวแล้วครับ
อ๋อ ครับ ใช่ ผ่านมาแล้ว3เนินสุดท้าย เสียง หายใจมาติดเทอร์โบ ตอนนี้ จากประมาณการได้เป็น โมโตคอร์สเยอะนะ มันเป็นร่อง ล้อนะ แล้วก็ซ้อมวิ่งซ้อม trail ได้ นี่แหละกิโลเมตรสุดท้ายนะครับลงมาจากเขาแล้วเนาะเข้าป่า ปาล์มนะครับ ลงโลสุดท้าย เข้าเส้นชัยที่คาเซ่แคมป์ นะ เรื่อยๆนะ เล่นๆ สุดท้าย 500 เมตรสุดท้ายในสวนปาล์ม มันเรื่อย เข้าเส้นชัย9:02 เล่นถ่ายรูป บรรยากาศแล้วกัน ตั้งแคมป์